เรื่องปัญหาชายแดน
ครับ
พิทักษ์เอกราช
มันยิงเมื่อเช้าอีกแล้วอ่ะ
ก็นี่ไงไม่เด็ดขาดไงก็เลยไม่จบเพราะฉะนั้นทำไมไม่ทำให้มันเด็ดขาดทำให้จบเรื่องมันคาราคาซังแล้วก็ไปอ้างแต่
อืม ครับ ครับ
MOU ทำไมไม่ยกเลิกไปเลย
อืม
MOU เนี่ย
ยกไหมพรรคนี้ยกไหม
ยกเลิก MOU
ทันที
ครับ
อืม
เพื่ออะไรเพื่อของเดิมมันมีอยู่แล้ว
ครับ
ส่วนที่สัญญาไทยฝรั่งเศสมีอยู่แล้วเอาฉบับนั้นแหละจะคุยก็คุยฉบับนั้น
ครับ อืม
ไม่ต้องไปให้คุยคนอื่นคุยอยากคุยมา
ครับ
เพราะฉะนั้นในลักษณะที่แนวทางที่เราทำเนี่ยก็คือ1มีความชัดเจนในเรื่องพวกนี้ปล่อยให้ทหารลุยให้เต็มที่ม้วนเดียวให้จบ
ครับ อืม
และสุดท้ายก็ยังมีนโยบายให้กำลังใจ
ครับ
ออกรบรับ 200,000 ไม่งั้นต้องให้เขาเสียชีวิตก่อนเหรอต้องให้เขาบาดเจ็บพิการก่อนเหรอถึงจะไม่ได้รับรางวัล
อืม อ๋อ ทุกคนที่ไปรบได้หมดเลยเหรอ
ใช่ 2,000 ประมาณเราคำนวณแล้วประมาณ
อ๋อ
25,000 คน
เอาตังค์มาจากไหน
ก็ ถามว่า 25,000 คนประมาณหลักพันล้าน5ประมาณสัก 4-5 พันล้าน
ครับ
ถามว่า 4-5 พันล้านกับอะไรนะมอเตอร์ GP สนามอะไรใช้เงินตั้ง 3-4 พันล้านเนี่ย ทำไมไม่ให้อันนี้ดีกว่าเหรอ
เออ
แต่ถ้าถามว่าไม่มีจริงๆ
อ่า
ผมคำนวณนะ ท่านก็คำนวณกับผมเนี่ยเฮ้ย 5-6 พันล้านเนี่ย 4-5 พันล้าน ประชากรเรา 60-70 ล้านคน
ครับ
60 บาท 70 บาท
อืม
ช่วยทหารได้ไหม
อืม
ผมมันโหผมเต็มฟลอร์ควักเลยไม่ต้อง60 อะ100นึงก็ยอมควักช่วยเหลือทหาร
สบายมาก แต่ว่านโยบายเนี่ยมันต้องยื่นผ่านกกตและต้องชี้แจงแหล่งที่มาของเงินด้วยถูกไหมครับ
ครับ ใช่ ใช่ก็คือเราจะใช้งบประมาณตรงนี้นะครับ200,000
อืม
ตัวนี้แล้วก็ถ้าเกิดใครเราต้องสร้างความเข้มแข็งให้กับกองทัพ
ครับ
เราก็บอกว่าถ้าใครตัดสินใจเขาเรียกนะสมัครใจในการเกณฑ์ทหารก็จะรับอีก
ครับ
30,000
เป็นอะไรฮะเป็นเงินเดือน
ทหารผ่านเกณฑ์ อันนี้ให้เลยถ้าใครสมัครใจให้เลย 30,000และบวกเงินเดือนอีก 15,000 plus ออกไปเป็นเงินเดือน
อ๋อ สมัครปุ๊บได้เลย อ่า
15,000 เพราะงั้นเราต้องสร้างกองทัพให้เข้มแข็งเพื่ออะไรเพื่ออย่างน้อยๆจะได้ไม่กล้าหือประเทศเพื่อนบ้านคนไหนจะกล้าหือถ้าเรามีกองทัพที่แข็งแรง
อ๋อ อันนี้คือเอาคนที่อยากเป็น
ที่อยากเป็น
มาเป็น ด้วยแรงจูงใจว่าเราดูแล
ได้ด้วยแรงจูงใจเพราะไม่งั้นก็คือที่บอกว่าอยากยกเลิกการเกณฑ์ทหารใช่ไหมบอกอันนี้ไม่ต้องยกเลิกถ้าเกิดทำอย่างเงี้ยรับรองว่าสมัครเต็มแล้วก็ไม่ต้องเกณฑ์แล้ว
อืม ครับ ครับ แล้วยังต้องซักกางเกงในอยู่ไหมฮะเห็นบางพรรคก็บอกว่าทหารต้องไปซักกางเกงใน
<laughs> อันนั้น เป็นเรื่องของตัวบุคคลนะฮะอย่าไปทำให้ภาพรวมมันเสียหายนะครับใครไม่ดีใครไปอะไรก็โซเชียลก็จัดการไป
ครับ อืม จัดการเป็นรายบุค
ครับ